งงไหมคะว่าซื้อของมาจากแบรนด์เดียวกันเนี่ย แต่ทำไมถุงเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดแถมแบบแต่ละอย่าง ก็ดันไม่เหมือนกันอีก วันนี้เนี่ยโมสมีคำตอบมาให้ค่ะ
Artlist.io.
Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ SA โมส นะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most นั่นเองค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะคะ แล้วก็ชอบเกี่ยวกับทริคการใช้ของแบรนด์เนมนะคะ หรือว่าการซื้อของการเข้าร้านแบรนด์เนมเนี่ย
Artlist.io.
มีอะไรที่คุณต้องรู้บ้าง ก็สามารถกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้เลย คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุด Exclusive จากโมสนั่นเองค่ะ โอเค วันนี้เนี่ยโมสมีเรื่องราวมาแชร์กันอีกเช่นเคยค่ะ เนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยถามกันมาว่าสงสัยจังเลยว่าถุง Gucci เนี่ยที่แต่ละอย่างเนี่ยคนละสีคนละแบบกันเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไง
Music licensing reimagined.
แล้วทำไมมันถึงไม่เหมือนกัน เรามาเริ่มกันเลยไหมคะ ถุงแรกเลยนะคะ ก็คือถุงแบบนี้นี่เอง เจ้าถุงแบบนี้นะคะโมสคิดว่าหลายๆคนก็คงจะคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะสำหรับถุง Gucci ที่ตรงกลางสีขาวนะคะ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยมีความเป็นสีดำนะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็มีการผูกริบบิ้นด้วยนะคะ ซึ่งก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ เล็กกลางใหญ่ไปถึงใหญ่มากๆเลยนะ ด้านในก็จะเป็นถุงธรรมดานะคะ ซึ่งเจ้าถุงแบบนี้ค่ะ คุณจะได้จากช็อปคอลเลกชันนะคะ
Artlist.io.
หรือว่าช็อปที่เป็นช็อปใหญ่นั่นเองสำหรับช็อปคอลเลกชันค่ะ หมายถึงว่าอะไรก็หมายถึงว่าช็อปที่ขายของตามคอลเลกชันต่างๆนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของ Spring Summer อันนี้เป็น Winter อะไรแบบนี้นะคะช็อปก็จะหมุนเวียนต่างๆ อันนี้เนี่ยเราเรียกว่าช็อปคอลเลกชันที่คุณหาซื้อได้ สินค้าที่มันมีในเว็บต่างๆนะคะ
Music licensing reimagined.
อันนี้ก็จะเป็นของช็อปคอลเลกชันเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะงงแล้วว่า อ้าว แล้วมันมีด้วยเหรอของที่ขายแบบที่ไม่ตามคอลเลกชัน มีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าซื้อของแบบนั้นเนี่ยคุณจะได้ถุงแบบไหนค่ะ แต่ก็คือถุงแบบนี้นี่เองนะคะ ถ้าไม่ใช่ของที่เป็นช็อปคอลเลกชันหรือว่าที่เราเรียกกันจนติดปากว่าช็อป outlet นั่นเองค่ะ มาดูหน้าตาของถุงกันชัดๆนะคะ ตัววัสดุของถุงนะคะ จะมีความแตกต่างกันนะคะ อันนี้เนี่ยเหมือนจะบางกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวถุงเนี่ยจะเป็นสีดำล้วนนะคะ
Artlist.io.
แล้วก็ตรงกลางเนี่ย ตรงนี้นะคะก็จะเขียนคำว่า Gucci สีขาวนะคะ ไซส์เนี่ยก็จะมีไซส์ที่แบบใกล้เคียงกันกับถุงคอลเลกชันนะคะ แต่ว่าวัสดุและสีเนี่ยก็จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนี่โมสเอามาเทียบให้ดูนะ เห็นไหมคะ เจ้าถุงแบบนี้ค่ะ คุณจะเจอได้นะคะ เวลาที่คุณไปซื้อของใน Gucci Outlet นะคะ เขาก็จะให้ถุงแบบนี้คุณมานั่นเอง
Artlist.io.
ซึ่งความแตกต่างค่ะ มันก็มีอีกหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่เอาไว้ใส่ใบเสร็จนะคะ ก็แตกต่างจากใน Shop Collection เช่นเดียวกัน ซึ่งในความแตกต่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบแตกต่างซะทีเดียวนะ อาจจะแบบเปลี่ยนสีนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงแบบใช้คอนเซปต์ของ Gucci ก็คือขาวดำนะคะ เหมือนใน Shop Collection แล้วก็มีหูหิ้วแบบนี้นะคะ
Music licensing reimagined.
นี่เลย สังเกตได้ว่าตัวหูหิ้วเนี่ยก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นของจากช็อปคอลเลกชันอันนี้จะเป็นของช็อป outlet นั่นเองค่ะ แล้วนอกจากนั้นค่ะทุกคนก็ยังมีถุงอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งถุงแบบนี้เนี่ยจะมาในช่วงเทศกาลต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถุงใบนี้นะคะ ใบนี้เนี่ยโมสได้มาในช่วงของ Holiday 2018 นะคะ ก็ 2 ปีที่แล้วเนาะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยที่ออกมาเป็นในส่วนของ Collection Mickey Mouse ค่ะ ใครที่ซื้อ Collection Mickey Mouse มาก็จะเห็นได้ว่าเขามีถุงแบบเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวนะ แล้วก็เป็นรูป Mickey Mouse รัวๆเลยแบบหลายๆตัวเรียงๆกันน่ารักมากทุกคน เป็นอะไรที่น่าสะสมมากเลยนะคะสำหรับถุงแบบนี้ ซึ่งถุงตามเทศกาลเนี่ยมันก็จะออกมาแล้ว แต่ว่าบางทีก็เป็นช่วงเกี่ยวกับ ถุงสำหรับซัมเมอร์นะคะ บางทีก็เป็นถุงเฉพาะคอลเลกชันนะคะ เหมือนคอลเลกชันมิกกี้เมาส์ที่โมสได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้เองนะ ก็จะมีหลายๆแบบเลย เล็งๆกันไว้ค่ะ ช่วงไหนที่มีถุงน่ารักน่ารักนะคะ ก็ไปตำกันได้เลย เพราะว่าถุงมันน่ารักน่าสะสมมากๆเลยค่ะทุกคน และสำหรับใครที่มีไอเดียอยากจะนำถุงไปเคลือบพลาสติกนะคะ ก็แนะนำว่าถุงที่เป็นถุงตามเทศกาลแบบนี้เนี่ย seasonal แบบนี้นะคะ ก็จะได้รับความนิยมมากกว่า เพราะว่าไม่ซ้ำใคร แล้วก็ยังมีรูปร่างหน้าตาที่พิเศษมากๆอีกด้วยค่ะ โอเค วันนี้หลายๆคนเนี่ยคงจะได้คำตอบกันไปแล้วนะคะ ว่าถุงแต่ละอย่างเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะสำหรับแบรนด์ Gucci ใครที่ไปช้อปปิ้งใน Outlet หรือว่าไปช้อปปิ้งในช็อปคอลเลกชันแล้วได้ถุงมาไม่เหมือนกันเนี่ยก็จะได้ไม่งงแล้วนะว่าทำไม เพราะว่าคลิปนี้โมสมาตอบให้แล้ว โอเคไหมคะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับแบรนด์เนมนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ไหนเนี่ยโมสเห็นแล้วว่าน่าสนใจโมสก็จะเอามาทำเป็นคลิปแล้วก็ตอบคำถามให้เหมือนแบบคลิปนี้เลยโอเคไหมคะทุกคน แล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาดนะคะเนื้อหาแบบนี้ Exclusive แบบนี้หาดูที่ไหนไม่ได้นะคะ ก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้โมสด้วยนะสำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้โมสแล้วนะคะโมสก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะใครที่ยังไม่กดเนี่ยกดเลยโอเคไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะโมสจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกันอีกเนี่ยอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย adios.